อย่าไปเถียงช้าง <laughs> ช้างซื่อประจำ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดี ไก่น้อยลงมาเกี่ยวข้าวบ่ มาเกี่ยวข้าวซอยเฒ่าแทกบ่ โอ้ย อย่าเฮ็ดแนวนั้น มันสิบาดมือ เบิ่งแน่พี่น้อง บ่ได้เกี่ยว <laughs> เอามือตัดเอา มันสิบาดมือลูกเหรอ เทวดาของแม่
ว่าลีตินาง จะแล้วกูก็บ่ได้ใช้แต่หึงเลย ยัง ขายนมแสนถามคนงาน
บ่ได้แชทถามลาวเลยว่าบ่แม่นนะ ย่านลุงลาวกับป้าลาว ผู้นี่ผู้เฮียงไอ้กันนี่ว่าลุงลาวอะ อัน มาแม่เสร็จดังให้ลูก เกี่ยวแล้ว บักหำมาเกี่ยวข้าวนำเฒ่าแทกบ่ โอ้ บักหำคือเก่งแท้ ตบมือเก่งๆ ให้เจ้าของแน่
บักแด้มา บักขี้แม่มึง
อ้าว ลม มาลูกมา ขึ้นมาลูก เฮ้ย ให้เอง ให้เองลองใส่เบิ่งตัวนี้ซะก่อน เฮ้ย คันมันบ่เห็นผลเองสิเอาไปใส่ เอาแต่สีขาวบ่เฮ้ย เออ ให้เองลองใส่เบิ่งตัวนี้ก่อนเฮ้ย เองซื้อมาถึงว่า 150,000 เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย คือว่าเองถือนมลงมาให้ลูกเอง ลอย เฮ้ย ไปนำหานมให้ลูกเองก่อน นี่นมลูก อีแม่นำหาเห็นแล้วมาเอาลูกอ่ะ
เด็กน้อยยังจักแต่ว่าเพื่อนเนาะ
ปีนี้หมอบอกไปสมดอกพริกนำบ่ เอานี่ อันนี้ลูกนี่
ไปนำมันปากกองหมดแต่ว่า
ปากกองหมอสิไปบ่เฮ้ย ไปสมดอกพริกกะว่าเพื่อนคนแถวบ้านเฮามันก็ฮอดบ่มีเฮ้ย
บ่มีได้
จักสิไปหาไผเนาะ
เอาไปกรุงเทพฯใส่บ่เนาะ
เด็กน้อยกะเขาไปกรุงเทพฯเบิด
บ่คือแต่กี้ โคตรโคตรได้ปีนี้ ไปหน้าประจันเป็นเขาพันลกอะนะสองมือเกี่ยวเขาลก
อืม
อันนี้ปลาเขาพันหญ้า อันนี้เป็นเขาพันหญ้า หน้าบางคนเป็นเขาพันคน สบายดีพี่น้องเขาพันหญ้าอันนี้ สวัสดีพี่น้อง เขาพันอุดร ไอ้เดียวน่ะเกี่ยวอยู่สามเถื่อกับ
ร้อย นมร้อยนม อันไปสอเอื้อยนะ
เป็นแท้
ก็เป็นเบิดเฮ้ย เออ ถ้าอยู่กับแม่ใหญ่กับแม่ใหญ่ดำนั่นตี
บักที่เว่าเป็นนะแบบน้ำมุนน่ะเว่าเป็น
อืม อันหมอกินนะกินอิ่มจังแบ่งเนาะเฮ้ย
ไอ้แล้วมันแบก
แบ่งได้ออกมาโรงเรียนน่ะ
อิ่มบ่อิ่มก็บ่เฮ็ดอิ่มแล้วก็ไปเหยียบถิ่มเกลือไก่
กิน ไม่น่าตะแหล่นี่บ่แม่นแล้วลงเบิดบ่
เออเขาตัดน้ำ มันตัดเป็นเกี่ยว ตัดหรือการมัดเฮา
แม่นความโตเฮ้ย
ใจกระคุกเลยเฮ้ย
เฮ้ยเองนะว่าพื้นว่าก็บ่มีดอกเฮ้ยเองนั่นคันจ้างตัดกับจ้างเกี่ยวน่ะเองเอาคนเกี่ยวดีกว่า
แม่น
อืม
เป็นง้อมัด
จะแม่นไอ้หยังอุญุอาญะเฮ้ยคู่มื้อนี่แฮงมีรถออกมาตัดหันได้เฮ้ยสร้าง
เออ
แฮงคากเฮ้ย บ่แม่นว่ามัดคากได้เฮ้ยแฮงก็มัดยาก
เออ ถูกไปหมดแล้วเนาะ
เออมันก็เป็นเครื่องจักรเคย แบบว่าเฮาก็ใส่น้ำมันอะไรก็ติดจักรอะไรก็ บังคับมันไปคือรถไถนี่เด้เฮ้ยเออ ตอนแรก2 3 6 9ตอนแรก9คน
โอ้ย นั่งห้องเอื้อย
เช้านี่กะแทกกะฮีลั่นเด้เนาะ
แต่ก็สวย เอาไป
ไปห้วยสร้างเฮ้ย ลูกอัน ลูกค้ามาอันห้องแล้วก็ไปแล้วเฮ้ยสร้าง บ่เห็นบอกไปชมดอกหมากพริกนะไอ้หนุ่ยนะเวลาลูกค้ามาให้ไปซ่อมรถแล้วแล้วก็พาเอาเก็บดอกเจ้าผูให้แล้วเราก็ไป หาเงินค่าขนมก่อนเด้อเซาแคท
นี่ยันใช้เลย
หนุ่ยลูกมาใหญ่จอนเด้
เอาคือบ่เคยเห็นเลย เห็นแต่เดียวเลยแต่เก่า
สนามนะ เรามีลูกสองคนผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง คันสิไปซ่อมรถแล้วก็ไปหาเงินค่าขนมก่อนเด้อซอแคท เออ เอาสองปิดเด้อ เข้ามาแล้วก็ได้มาได้เฮ้ย สองปิดนะ กินขนมปิดนะเฮ้ย มีแต่เด็กน้อยเนาะ อันนางโม นางซ้อน นางปีไปนำกันน่ะ เองหมอขวัญไอ้มา กิน
แต่เจ๊โอนมาสิได้ไปสาวหน่อย
ไปเนาะ
ค่าหลานเฮ้ย
เออ
แต่นางสิเสียดายนะเฮ้ย เดี๋ยวเราสิเสียดายว่าเคยไป ปีของได้นี่เราบ่ได้หมื่นกว่าผู้บ่
ได้หมื่นปลาย ได้ควันหมื่นปลาย
ของอันเองมาก่อนได้เฮ้ย ลูกเองไข้
ได้ 8,000 เรือมาหาแม่ 5,000 ไป
เออ
บ่ได้อยากมาได้ค่ะ อยากอยู่ผู้เดียว อยากอยู่ แม่เขาก็ให้อยู่
ว่าเพื่อนอยู่มันผัดพออยู่นะเฮ้ย เองน่ะไปได้ 20 มื้อแล้วบักหำไข้แล้วเองมา มาแล้วเองจังได้ไปใหม่ ตัวเลขมันน่ะเองกับหมื่นคือกันเฮ้ย <laughs> ตัวเลขมัน เองไปรอบสองนี่เองบ่เหลือเงินมาจักบาทเฮ้ย เองมาตลาด
เนี่ยนะแม่
เอ้ยตูนว่าบ่เมือนะ ซอแคทมื้อตลาด ถ้าเมือมื้อวันพุธพร้อมกัน ข่อยอยากเมือตลาดว่ะ ข่อยบ่ได้มาจักสิเป็นจักปีแหละ ไม่ ลาวก็มาส่งมื้อตลาดเป็นแนวใด ได้แต่ค่าเฮือ
อยากได้ คือเฮาแหละไปหาเงินเกี่ยวข้าวได้มันหามื้อนี่มีแต่อยากขึ้นปากซอง ไปฮอดเบิด เบิดมาแล้วมาคล้องแล้วบัดนี้ไผสิจ้างหยังต่อ
<laughs> รถก็ไปหาหมอเฮ้ย เดี๋ยวนี้อยู่ฮ้านลันลือ <laughs> หัวสีตายเฮ้ย
เห็นอยู่ แต่เห็นแต่เมื่อวานนี่บ่ ฮ้านอันนั้นก็คักแต่เฮ้ย ฮ้านไปทางมันคือหมอครับ เห็นบ่ เฮาสิไปบัดคือหมอครับน่ะเด้
เออ ในบ้านตัวนั้นน่ะ เฮ้ย รถมันไปบ่ฮอดติ มันติดบ่ได้ อันนี้ก็ยันไป
รถอันนี้ก่อนน่ะ ไปแปลงอันนี้เขาว่า 2,000 หา 3,000 เด้เฮ้ย ไปอยู่พุ้นน่ะพันปลาย คันบ่เชื่อลาวก็ให้ไปซื้อเอง เครื่องนั้นอะไหล่นั่น
อันนี้ลาวก็ให้สั่งเองเฮ้ย
เออ ลาวจดให้ ลาวก็ไปซื้อ ลาวก็มาใส่ให้ ลาวก็ขายมื้อ 300
อันนี้ลาวก็ให้สั่งเองคือกัน หากอันให้ลาวสั่งดีกว่า
แม่น เต็งก็คือกัน ให้เขาเจ้าดีกว่า เต็งก็เต็งคร้าน
คร้านน้ำหลีน้ำไหลเฮ้ย
น้ำไหลเต็ง
ว่าเพื่อไปสั่งเนาะ เพื่อสิมาแต่ไทยผู้เฮ้ย เครื่องกะ
คร้านเต็ง
ว่าพื้นว่าสั่งมาก็ไปแปลงคือเก่า ของเฮาใส่เองบ่เป็น
เครื่องไทยเว็บไม้ห้วยควันน่ะบ่แม่นพระ บ่ได้มาแต่ไทยเด้ เราบอกเรามีฮ้านอยู่ต่างหาก
คันนั้นคันฮอนด้าน่ะแม่นเฮ้ย อันของเองน่ะมันเป็นยามาฮ่า เรายังสั่งอยู่มุกผู้เดียวนี่ ทิดกว่าผู้ของจังสิมา
อันน่ะคันวนคันว่ายเฮาแล้วแต่เขาลูก
ยืนอยู่ ยืน กินเบิดอยู่บ่เนาะ นมน่ะ ถิ่มน่ะเนาะ กินเบิดอยู่ลูก
ลูกบักขวัญน่ะบ่ได้กินได้ กินน้ำมันน่ะ กินน้ำแดงอยู่เด้ บอยน่ะ
คือให้มันกินหวานแต่น้อยแท้
เขาก็บ่ได้เฮ็ดให้หวานอยู่ใด
หากว่าแต่มีสี
ค่อยๆ หวานมาให้เจ้านะ
กินหยังอันน่ะลูก โอ้ย กินดอกหญ้าเว้ย ล่าสุด กินดอกหญ้าบาดนี้ โอ้ย จะแม่นเด้ เลี้ยงง่ายเด้แท้เด้
เลี้ยงบ่ได้ยากเด้เดือน ไก่น่ะกินแต่น้ำอย่างเดียว
บ่ได้กินข้าวเด้อเฮ้ย กินแต่น้ำกับนม
ปลาในกระโตอีเละอยู่เนาะ
แต่มันยิงยังปิ้วปิ้วอยู่
นมมาได้ เก่งก็จำเป็นแหละ
มันบ่มีกินเนาะเฮ้ย
เนี่ยอยากให้กินได้ ให้ปลื้มได้สองแพ็คนั่น ถ้ามันบ่กินแล้วใจอย่าขาด อันลูกไปโหลดมาแม่น่ะ มันบ่กินแค่ครึ่งน่ะ บ่ มันบ่กิน โอ้ย ใจอย่าขาด ตาเฮา
ให้มันกินโลดเถอะเอ้ย
กินน่ะพื้นยังวะ พื้นแล้วมันกิน
โอ้ย มันหลายอยู่
โต
เฮ้ย กินโตบ่เห็น ถ้ามันเจ๊ตรวจมาเกี่ยวนำโตแห้งสิขาดเคย เออ แวบน้อยหนึ่งเขาก็เห็น เฮ้ย เต้นน่ะบ่เห็น